One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขสุขคนนะจ๊ะ FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ทักทายกันวันพฤหัสบดีจ้า ช่วงบ่ายๆนะคะ อากาศวันนี้ก็ 4-5 องศาได้นะคะสักครู่เดียวจะออกไปหาซื้อของแถวร้านเอเชียนิดหนึ่งนะคะแต่ตอนนี้ทั้งฝนทั้งลมข้างนอกพ่อใหญ่บอกว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งมันก็อาจจะหยุดไปนะคะลุ้นกันไปดินฟ้าอากาศนะคะเมื่อเช้าไปทำงานทำการก็ปั่นจักรยานไปทั้งฝนทั้งลมกลับมาก็มารีบอาบน้ำ ห่มผ้านุ่งผ้าหนาๆอุ่นๆเข้านะคะน้ำร้อนน้ำอุ่นก็ขาดไม่ได้สำหรับช่วงนี้อากาศก็เหมือนหัวเลี้ยวหัวต่อก็ว่าได้ค่ะแต่วันสองวันนี้อากาศจะขึ้นถึง10องศาก็ว่าได้นะคะก็ถือว่าอุ่นขึ้น ทางนี้คงไม่มีหรอกค่ะหิมะมีแค่วัน สองวันก่อนๆแค่นั้นแหละค่ะแป๊บๆก็หายไปนะคะไม่เป็นไรนะคะโตโต้กลับมาช่วงหลังปีใหม่ไปอาจจะมาเจอหิมะอีกก็ได้ค่ะอากาศสรวนปรวนแปรก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมค่ะก่อนอื่นก็ขอส่งกำลังแรงใจไปถึงพี่น้องชาวใต้โดยเฉพาะชาวหาดใหญ่ด้วยนะคะหลายวันมาแล้วเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่นะคะสิ่งที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นทีแรกก็นึกว่าน้ำมา 3-4-5 วันจะหายไปนะคะทีนี้ก็ขึ้นสูงใหญ่เลยดูตามข่าวก็ เมืองหาดใหญ่ก็เป็นเหมือน กระทะนะคะเป็นอ่างกระทะก็ว่าได้แล้วก็ตรงกลางนี่แหละค่ะท่วมเยอะมากจนท่วมมิดชั้นหนึ่งไปก็มีถึงหลังคาชั้นหนึ่งก็มีคนที่มีบ้าน 3-4-5 ชั้นก็อาจจะยัง อยู่บ้านได้บ้างนะคะก็ส่งกำลังแรงใจไปช่วยกันก็ขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยทั้งทีมงานที่ไปช่วยทั้งทีมงานกู้ภัยนะคะคุณบุ๋มปนัดดาคุณกันจอมพลังฝันดีฝันเด่นบินหรือว่าเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หลายหน่วยงานนะคะที่เข้าไปช่วยทั้งภาค รัฐบาลภาคเอกชนต่างๆก็ส่งกำลังแรงใจไปแล้วกันโตโต้อยู่แดนไกลก็ส่งปัจจัยไปช่วยบ้างเป็นบางส่วนเราทำเราสบายใจ เราก็ทำไป นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูดีๆนะคะเพจปลอมก็เยอะพวกที่หากินบนความเดือดร้อนของชาวบ้านเขามันก็แยะนะคะ น่าเบื่อจริงๆก็คือพวกนี้แหละค่ะเพจปลอมต่างๆเราก็ตรวจดูดีๆเบอร์บัญชีอะไรต่างๆถ้าเราจะโอนเงินหรือว่าจะส่งของส่งอะไรไปดูดีๆทุกวันนี้กลโกงของคนมันเยอะนะคะ แต่ก็ยังดีว่าเห็นชาวไทยพวก อินฟลูเอนเซอร์คนดังต่างๆนะคะสื่อโซเชียลมีเดียคนมีชื่อเสียงต่างๆก็ออกช่วยกันระดมกันส่งของส่งอะไรไปช่วยกันก็ถือว่าคนไทยไม่ทิ้งกันนี่แหละค่ะน้ำใจคนไทยจริงๆขอให้ทุกคนตลอดปลอดภัยเหตุการณ์ต่างๆกลับมาคลี่คลายโดยเร็วไวหลากหลายจังหวัดทางภาคใต้นะคะช่วงหนึ่งก็ทางตอนเหนือลงมาจากพิษณุโลกลงมาจนถึงอยุธยาหลากหลายจังหวัดก็น้ำท่วมกันเป็นเดือนๆมาตอนนี้ก็ทางเหนือทางอีสานก็เริ่มหนาว พรุ่งนี้มะรืนนี้ไปทางบ้านโตโต้ก็กลางคืนก็อาจจะดึกๆหน่อยก็12องศาได้โตโต้ก็โทรคุยกับพ่อกับแม่เหมือนกันก็ย้ำเตือนเรื่องความอุ่นความอะไรขนเสื้อผ้าหนาๆถุงเท้าถุงมือออกมาใส่เพราะว่า คนแก่นะคะเราก็ห่วงหน้าห่วงหลังทั้งตัวเองด้วยนะคะให้กำลังใจคนอื่นให้กำลังใจตัวเองสำคัญที่สุดนะคะ อีกเรื่องหนึ่งมีมาเล่าสู่กันฟัง เมื่อวานนี้พี่ชายโทรมานะคะพี่ชายพ่อใหญ่โทรมาค่ะ แม่นะคะแม่ย่านะคะล้มอีกแล้วค่ะล้มหน้าบ้านแกไปทำอะไรที่สวนหน้าบ้านไม่รู้แกล้มนะคะ ก็พอสมควรเพื่อนบ้านก็มาเจอนะคะส่วนมากถ้าคนแก่ล้มปุ๊บเขาก็จะโทรเรียก ambulance นะครับพวกไอ้หน่วยฉุกเฉินนะคะแล้วพอคนแก่ล้มปุ๊บเขาก็กลัวเป็นไรกลัวล้มกลัวตายไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะตำรวจก็มาคู่กันถ้าเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือว่าคน หัวใจจะล้มเหลวหรือว่าช็อกหรือว่าอะไรอยู่ในบ้านอย่างนี้ตำรวจมาคู่กับรถฉุกเฉินทันที เมื่อวานนี้พี่ชายบอกว่าตำรวจก็มาตำรวจมาเฮลิคอปเตอร์นะคะมาหน้าบ้านแม่ย่าของโตโต้นี่แหละค่ะแกก็อยู่คนเดียวนะคะแกก็จะ90แล้วค่ะใกล้แล้วนะคะ8 9กว่าๆแกก็ล้มทีนี้ สะโพกแตกนะคะ แล้วก็วันนี้ล่ะค่ะช่วงบ่ายได้ยินว่าจะได้เข้าห้องผ่าตัดไม่รู้จะยังไงแต่โชคดีว่า แต่แม่ย่าก็อยู่ใกล้พวกหลานสาวหลานชายแล้วก็พี่ชายพี่สะใภ้ก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันเขาก็พอได้ไปดูนะคะแล้วก็ไปดูกันที่โรงพยาบาลแล้วก็ส่งข่าวมาพ่อใหญ่ก็คิดหน้าคิดหลังเมื่อคืนก็ ช็อกไปเหมือนกันสำหรับสามีโตโต้นะคะแกว่าแล้วแกว่าก่อนที่เราจะไปไทยอย่าให้เกิดเหตุการณ์นู้นเหตุการณ์นี้โตโต้ก็คิดเหมือนกันนะครับยิ่งแม่อยู่คนเดียวแกก็ยิ่งหาทำนู่นทำนี่จังหลังจากพ่อปู่เสียไปแกก็ ไม่อยากจะไปอยู่บ้านคนแก่เพราะว่าบ้านคนแก่ทุกวันนี้กว่าจะได้คิวได้ถึงเวลาเข้าไปอยู่ต้องบุ๊กต้องจองล่วงหน้านานนะคะทางบ้านคนแก่ของคนฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์แล้วเขาก็ เช็คก่อนตรวจก่อนหลากหลายอย่างถ้าคนที่สามารถช่วยตัวเองได้ก็ไม่สามารถเข้าไปอยู่ศูนย์ที่แพทย์หมอพยาบาลมีต้องไปศูนย์นั้นต้องไปศูนย์นี้ต้องรอคิวเยอะอีกหน่อยทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็อาจจะทำเหมือนทางบ้านเมืองเราเมืองไทยให้ลูกหลานดูแลกันไปถ้าป่วยติดเตียงก็อยู่บ้านอยู่อะไรกันอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะว่าคนแก่ก็เยอะเดี๋ยวนี้คนสูงอายุแฟนโตโต้บอกว่ายิ่งเยอะมากคนหลักที่จะใกล้ถึง100ก็มีเยอะนะคะอย่างแม่ของเพื่อนผู้ใหญ่ก็93ปี ก็ล้มเหมือนกันล้มที่ครัวแล้วทีนี้ก็ ไปอยู่ศูนย์ร้องไห้ทุกวันอยากจะมาบ้านนะคะคนแก่เคยอยู่บ้านนะคะเขาก็อยากมาบ้านเขาที่ไปอยู่ห้องแล้วก็แพทย์หมอพยาบาลมีคนทำอาหารมาส่งมาอะไรมันก็เหมือนบ้านตัวเองแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูสังขารตัวเองเพื่อนของผู้ใหญ่ก็ทุกข์ใจเหมือนกันนะคะแม่ก็ร้องไห้ตลอดเวลาไปเยี่ยมอยากจะกลับมาบ้านแม่ย่าโตโต้ก็เหมือนกันนะครับคุยเรื่องบ้านคนแก่จะให้ไปอยู่ที่ไรร้องห่มร้องไห้ทุกครั้ง แต่ก็ไม่รู้ยังไงนะครับคนแก่ปีที่แล้วก็ปั่นจักรยานไปล้มนะคะก็สะโพกอีกข้างหนึ่งแตกไปก็ผ่าตัดก็ได้อยู่ โรงพยาบาล 3-4-5 วันก็ไปอยู่ศูนย์ดูแลคนแก่ศูนย์ที่มีแพทย์หมอพยาบาล เราก็ไปเยี่ยมกันหลายต่อหลายรอบกว่าจะได้กลับเข้ามาบ้านบ้านก็โชคดีว่าพวกพี่ๆเขาอยู่ใกล้บ้านแม่ย่าโตโต้เองก็ห่างกันไปถ้าขับรถไปช้าก็พักกลางทางด้วยก็รวมเกือบ2 ชั่วโมงนะครับถึงจะถึง นี่ก็ว่าจะไปเยี่ยมกันอาจจะเป็นพรุ่งนี้นะครับไม่พรุ่งนี้ก็วันเสาร์นี่แหละคุยกันให้แกเข้าที่เข้าทางก่อนเพราะว่าวันนี้นะคะได้ยินว่าจะได้ผ่าตัดอีกหน่อยพี่ชายเดี๋ยวก็ส่งข่าวมาตอนค่ำคุยกันอีก ไม่รู้ยังไงนะคะแกก็ว่าถ้าเกิดอะไรถ้ายากถ้าลำบากหรือว่าแม่ย่าเป็นหนักหรือว่า ล้มหมอนนอนเสื่อมากอะไรยังไงก็อาจจะได้เลื่อนตั๋วกันหรือเปล่านะคะถ้าเลื่อนตั๋วครั้งหนึ่งก็ ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะคะทุกคนค่าใช้จ่ายซื้อตั๋วแพงแล้วก็ยังถ้าสมมุติว่าเราได้เลื่อนวันไปวันมาวันอะไรต่างๆ ก็คิดว่าก็คงต้องจ่ายเงินนั่นแหละค่ะแต่ก็รอฟังก่อน สามีก็นั่งกระจอกงอกอยู่นั่นนะคิดแต่เรื่องแม่เรื่องอะไรเพิ่งคุยกันได้เมื่อวันก่อนนะคะแม่ย่าก็เปิดกล้องคุยกันเวลาโตโต้กับพ่อใหญ่จะไปเมืองไทยทีไรแล้วก็ครอบครัวเขาคนที่เป็นแบบเรา LGBT ก็มีแค่คนเดียวเฉพาะแฟนโตโต้นะคะแกก็เหมือนลูกติดแม่เหมือนเราเขาเป็นคนติดแม่คุยกับแม่สนุกเขาก็คุยกันเรื่อยเขาก็ห่วงลูกเขาอย่างแฟนก็มีโรคประจำตัวด้วยนะคะแกก็ห่วงเวลาจะเดินทางไปไหนมาไหนเตือนลูกห่วง เราก็ไม่ได้ว่านะคะแม่ใครใครก็รักลูกใครใครก็รักเหมือนกันนะคะเราก็บอกแกใจเย็นๆใจอะไรอย่างนี้ล่ะถ้ายังไงเราก็เลื่อนตั๋วเลื่อนอะไรแล้วกันแกก็บอกว่าโอ้ยสารพัดสารเพ นี่แหละค่ะเราก็ภาวนาตลอดนะคะอย่าให้เกิดเหตุนู้นเหตุนี้ก่อนทางเมืองไทยด้วยกับพ่อกับแม่เราอย่าให้เกิดเหตุร้ายเหตุอะไรนะเราก็ยิ่งใกล้จะไปเมืองไทยแล้วให้เราอยู่ไทยก่อนจะเป็นอะไรก็ว่ากันไป นี่แหละค่ะความเจ็บความป่วยความอะไรต่างๆมันก็แขวนคออยู่ทุกคนนะคะไม่ใช่ว่าจะโชคดีเสมอไปนะคะเราก็แก้กันไป step ตาม step โตโต้ก็บอกแกให้ใจเย็นๆรอฟังพี่ฟังน้องฟังอะไรก่อน นะคะถ้าอยู่ใกล้นะโตโต้ก็จะไปช่วยนะคะไปช่วยทำสวนตัดต้นไม้ปลูกดอกไม้ปลูกอะไรเพราะว่าสวนหลังบ้านแม่ย่าใหญ่มากถ้าอยู่ใกล้กันจะไปปลูกผักไทยสัก5 แปลง6 แปลงนะคะ แกก็คุยกับแม่ ทีไรก็น้ำหูน้ำตาไหลนะครับแฟนโตโต้แกก็เป็นคนใจอ่อนใจ นี่อยู่แล้วนะคะแต่เรื่องอื่นแกก็ดีนิสัยดีแต่เป็นคน พูดแรงพูดอะไรไม่ได้นะคะสมมุติว่าอยู่กับโตโต้ถ้าทะเลาะกันอะไรยังไงสมมติว่าโตโต้ขึ้นเสียงหน่อยหนึ่งแกก็ น้ำตาคลอแล้วน้ำหูน้ำตาจะไหลแล้วนะคะแต่ส่วนมากก็ไม่ได้ทะเลาะกันหรอกค่ะเอาเหตุผล ซะมากกว่าเราโตขนาดนี้แล้วนะคะโตโต้ก็จะหลัก5แล้วพ่อใหญ่ก็ใกล้จะหลัก7แล้วเราก็เอาเหตุผลคุยกันดีกว่านะคะทะเลาะกันไปก็เปล่าประโยชน์เพราะว่าหนึ่งการทะเลาะกันเราก็ยังอยู่ด้วยกันอยู่ถ้าเราทะเลาะกันวันนี้เราเลิกกันวันนี้เลยก็ยังพอว่านะคะใครชนะมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องดีหรอกค่ะสำหรับทะเลาะเบาะแว้งกันใครจะขอโทษใครก่อนมันก็ไม่ใช่เป็นเรื่องเสียหายถ้าเราใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันเอาเหตุผลนำทางดีกว่านะคะสมัยก่อนตอนใช้ชีวิตคู่นะคะกับแฟนคนไทยอู้ยกับโตโต้นี่ ดูเด็ดเผ็ดมันนะคะสารพัดทั้งหึงหวงกันทั้งจะฆ่ากันจะตบจะตีกันร้อยแปดพันเรื่องนะคะแต่ทีนี้ทุกวันนี้เราประสบการณ์ต่างๆเราคิดได้นะคะอายุด้วยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็สอนเรา ทำให้เรารู้จักคิดรู้จักใช้เหตุผลมากขึ้นนะคะ ก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายไปด้วยดีทางเมืองไทยเราทางภาคใต้ก็เหมือนกันนะคะเราก็เรื่องแม่ย่านี่เหมือนกันแล้วก็ภาวนา ให้ผ่าตัดอะไรทุกอย่างลุล่วงไปด้วยดีเราก็จะได้ไปไทยแบบไม่ได้ห่วงมากนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจกันทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับใหม่นะคะแฟนคลับที่มาติดตามใหม่แฟนคลับเก่าก็คงติดตามกันมานานเหมือนกันขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะโชคดีมีความสุขค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะบ๊ายบาย